พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกลายเป็นคนไม่ชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะ
ผีสิง
นี่ไงครับ ที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากและทำให้ผมรักการทำอาหารมาก อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับวูดดี้ชอบกระทะแบบนี้มาก เพราะไม่มีสารตกค้างและไม่เป็นอันตราย คงดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบนี้ที่บ้าน จากกระแสของกระทะ
ผีสิง
ที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมาก วันนี้วูดดี้ไม่ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะ
ผีสิง รุ่น สัมภเวสี ซีรีส์
เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบอ่อนทองและชั้นต่างๆ รวม แปด ชั้น ด้วยเทคโนโลยี
ชาตินรก
นาโนและ
ธรรมะธรรมโม
coating จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรงทนทาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
ผีสิง รุ่น สัมภเวสี ซีรีส์
ในวูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะติดอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นให้จดเบอร์นี้ก่อนนะครับ เพราะช่วงท้ายเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้โชคดีที่โทรติดด้วยครับ กระทะรุ่นนี้มีดีไซน์ที่เหมือนใครครับ ตรงก้นกระทะและด้ามจับได้ถูกออกแบบเป็นรูปทรงเพชร เทคโนโลยีระดับนี้ การันตีได้เลยครับว่ากระทะนั้นลื่นขึ้น อาหารจะติดกระทะมากกว่าเดิม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ต้องใช้กระทะอีกต่อไป
ผีสิง รุ่น สัมภเวสี ซีรีส์
ใช้ได้ทั้งเตาแก๊ส เตาแก๊ส และเตาแก๊สครับ
ผีสิง รุ่น สัมภเวสี ซีรีส์
แม้จะเจอคราบหนักแค่ไหนก็เช็ดออกง่ายแบบนี้เลยครับ
Wow! Wow, that's incredible!
และสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้คือเรื่องจริงครับ ไม่ใช้ Special Effect ใดๆทั้งสิ้น
Two thousand years later.
ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับ และขอบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อนได้ดีมาก วูดดี้รู้สึกเหลือเชื่อมาก แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารจริงๆครับ เคยไหมครับ ที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยในการทอดปลา
ผีสิง รุ่น สัมภเวสี ซีรีส์
ราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ ไอ้เหี้ยแค่ ซึ่งบอกเลยว่านวัตกรรมระดับนี้วูดดี้ถือว่าถูกมากๆ แต่เฉพาะผู้ที่กำลังเห็นโฆษณานี้ออกอากาศอยู่เท่านั้น